You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. Are you ready, boots? Start walking.
Are you ready, boots?
Yeah, I'm ready.
Start walking นะคะ
Right. Okay.
ค่ะ
Walk over him.
ค่ะ คือบางทีเราฟังว่ารองเท้าบูทเรานึกว่าพูดถึงทหารแต่นี้ไม่ใช่นะคะเขาเราพูดถึงผู้หญิง
<laughs> นี่บูธของผู้หญิงค่ะบูตตี้ค่ะ
ใช่ค่ะบูทของผู้หญิงค่ะ ซึ่งผู้หญิงก็ไม่ชอบให้ผู้ชายมาโกหกนะคะอยากพูดอะไรก็พูดความจริง
ค่ะ ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ บูทเหล่านี้ก็จะไปเหยียบหน้าคุณ เอ๊ะ
<laughs> ใช่
มันยังไงหรือเปล่าคะ
ไม่ก็บูธนี่ก็สามารถที่จะข้ามหัวคุณไปได้นะจ๊ะ
<laughs> มันว่าใครเปล่า ใช่ค่ะ แล้วก็เหยียบหน้าคุณด้วย
จะบอกให้นี่ รองเท้าบูท
walk over you
รองเท้าบูทนี่เป็นพลังหญิงนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าเราพูดถึงบูทจะเป็นเฉพาะบูททหารไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะผู้หญิงโดยเฉพาะฝรั่งเขาชอบใส่บูทแล้วก็เด็กสมัยนี้จะเห็นนะคะ
เขา
ตามห้างก็เขาใส่บูทกันเยอะแยะเลย ยิ่งตอนนั้นหนาวพี่แมว
ใช่
คนไทยค่ะใส่บูทเลยค่ะ
ใช่
ร้อนยังไงก็บูทค่ะ
เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะยังไง
เอ๊ะยังไงแล้วใครจะมาแอบฟังเราหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ เรากำลังพูดถึงบูทผู้หญิงไงคะ
กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวเพราะเราพูดถึงบูทผู้หญิง สิทธิผู้หญิงค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมีปมเรื่องดักฟังเลยใช่ไหม
ไม่กลัวเรื่องปมดักฟังเลยแต่เราเดี๋ยวเราขอเปิดเผยการฟังคนพูดก่อนดีกว่าค่ะพี่แมว
โอ้โหพระเจ้า เหรอใครจะมาพูดล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะพี่น้อง
เรื่องปมดักฟังเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ เชิญฟังค่ะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะ
จริงๆแล้วก็คือเป็นเขาไม่ได้เข้ามาในช่องทางการทูตไง ซึ่งบางทีมันไม่ใช่อ่ะนะแล้วบริษัทที่เขาไปโฆษณาอะไรมากมายก็ไปคุยกันแล้วไม่มีอะไร ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ว่าแวงจะแวงอะไรหรอกเขาคุยกันหมดแล้ว นายเขาคุยกันหมดแล้วเขาเข้าใจกันหมดแล้ว มันจะเป็นอะไรกันล่ะว่าวันนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วผมก็พูดกับนายพูดกับใครอ่ะ เพราะว่าตำรวจไปแล้วพูดกับนครบาลไปแล้วพูดกับแม่ทัพหนึ่งไปแล้วผบ.พูดแล้วเข้าใจกันแล้ว คือต่อไปก็คุยกันหน่อยบางทีมันก็ไม่ได้คุยกัน ลูกน้องมันก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ไงแต่ไม่ได้ไปละเมิดเกียรติอะไรซึ่งกันและกันขอโทษกันไปเรียบร้อยแล้วนะผมขอโทษด้วย ก็ต่อไปนี่จะไม่อะไรอีกแล้วคุณจะให้มันทะเลาะกันหรือไง ก็โทษ ก็พูดอยู่นี่พูดกันเรียบร้อยแล้วก็จบไปแล้วก็จบทั้งมั่งสิทำไมจะให้มันตีกันอีกหรือไงตำรวจทหารอีกเอาตีกันเข้าไป ไม่ต้องห่วงอะผมห่วงมากกว่าท่านอยู่แล้ว อย่าห่วงในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ผมห่วงทุกเรื่อง ทำทุกเรื่อง ท่านต้องช่วยผมที่ถ้าห่วงผมมากกว่านะ ว่าห่วงให้ผมอยู่ทำให้มันสำเร็จนั่นแหละ เมื่อไหร่เมื่อนั้นนั่นแหละ ตามรถแมพก็มีอยู่แล้ว นะ แล้วไม่เจอก็แล้วจะคิดถึงนะจะบอกให้
พระเจ้าขาดผมแล้วคุณจะรู้สึก
ใช่ค่ะห่วงผมนะคะ
ห่วงหา
ห่วง
อะไรมาก
ให้ผมอยู่ต่อจนทำให้สำเร็จ
อ๋อฮะทำอะไรให้สำเร็จฮะ
สำเร็จเรื่องอะไรคะกวาดขยะมนุษย์ปะ
ไม่ใช่สำเร็จก็คือติดเครื่องดักฟังให้เสร็จซะก่อนแล้วผมค่อยไป
อ๋อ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 ค่ะโอเคเข้าใจเลยค่ะ
แต่ประเด็นไม่รู้เรื่องเลยนี่นะ
<laughs> ตุ้มนึกว่าคือตุ้มมองว่าเขาห่วงทุกเรื่องเขาบอกเขาทุกเรื่องไงคะ
อ๋อ
ดักฟังนี่เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากๆเลยแต่ที่เขาเน้นมากที่สุดคือเรื่องขยะมนุษย์ที่เขาจะต้องกวาดให้หมด
อ๋อเราก็พูดกันไปแล้วคราวที่แล้วไงว่า
ค่ะ ใช่ใช่พี่แมว
เราสนับสนุนเต็มที่เลย
ตุ้มก็เลยยังติดตุ้มใจตุ้มเนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะว่าเอ๊ะทำไมอยากจะกวาดขยะ
เราหนับหนุนเต็มที่เลยที่ให้กวาดขยะมนุษย์ไปหมด
เพราะว่าเขาเป็นพวกขยะ
รวมทั้งพระสองรูปด้วยเอาไปนะไม่ใช่เพราะมนุษย์ธรรมดาเฉยๆมนุษย์ที่ห่มผ้าเหลืองอีกสองรูปเนี่ยที่อยู่อะไรนะไอ้แถวนครปฐมรูปหนึ่ง
ใช่ค่ะ ฮะ ค่ะไอ้ตรงนครปฐมรู้สึกจะเป็นพระอาจารย์ของพวกทหารพวกนี้แหละค่ะ
แล้วอยู่แถว เหรอ
ค่ะแต่อีกตัวหนึ่งก็อีกตัวหนึ่งหนีไปอยู่ใต้เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะต้องถามทวงเงินไงคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ปากใต้ นั่นน่ะ ช่วยเอาขยะพวกนี้ไปด้วยนะคะแต่นี่ที่มันน่าสนใจกับตรงนี้นะก็คือว่าในกรณีเรื่องปมเครื่องดักฟังเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่า มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทหารใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์เนี่ยก็ได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่ ของบริษัทเอกชนอิสราเอลเนี่ย ว่าเนื่องจากเครื่อง ดักรับสัญญาณโทรศัพท์ดังกล่าวมีประสิทธิภาพในการดักฟังโทรศัพท์ได้ดีกว่าเครื่อง jammer ซึ่งการทำงานของเครื่องดังกล่าวใช้เปิดสัญญาณโทรศัพท์เป้าหมายได้เลยเห็นไหมมีการพัฒนาในการดัก
อืม
รับได้ในระบบสัญญาณโทรศัพท์ 4G แล้ว
ค่ะ
สำหรับหน่วยงานที่มีการจัดหาอย่างถูกต้องตามกฎหมายคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมนเนี่ยที่ได้ซื้อมาใช้งานในภารกิจด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน2เครื่อง
อืม
โดยการจัดหาดังกล่าวต้องมีการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ในปัจจุบันเครื่องประเภทนี้มีขายกันอย่างกว้างขวางหลายหน่วยงานได้มีการจัดหาโดยขออนุญาตจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทร
แล้วครับ
คมนาคมแห่งชาตินะคะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าปรากฏว่า ผู้ บริษัทเอกชนอิสราเอลเนี่ยก็ได้มาติดต่อกับตำรวจใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าทหารนี่เข้าไปคุม <laughs> ไปควบคุม ฝ่ายขายของอิสราเอลเนี่ยนะคะไปนะคะเสร็จแล้วกว่าจะเคลียร์กันได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องการหวาดระแวงอะไรกันเนี่ยเพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยหมดเลยแต่ว่าในที่สุดต้องไปขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
นี่มันเป็นอะไรนะจะต้องมาขอโทษกันตลอดเวลาขอโทษตั้งแต่สถานทูตอังกฤษที่ไปพูดเรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องชุดว่ายน้ำค่ะ
เรื่องสาวใส่บิกินี่ใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอโทษไปทีแล้วนี่ต้องมาขอโทษเรื่องนี้ว่ามีการเข้าใจผิดมันยังมีการเข้าใจผิดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยระหว่างหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ยไม่ทราบว่ามันมีการชิงดำอะไรกันหรือเปล่าพี่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ คือหรือว่าทางเขาคิดว่าเขาต้องเป็นคนที่สามารถจะดักฟังได้ฝ่ายเดียวคือจริงๆแล้วหน้าที่ตำรวจเขามีหน้าที่นะคะป้องกันความสงบสุขของประชาชนเนี่ยนะคะแล้วก็ให้ประชาชนมีความ อะไรคะสงบแบบตามศีลธรรมอันดีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้ามี เครื่องมือพวกนี้อาจจะช่วยในการทำคดีหลายเรื่องก็ได้
แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะนี่มันเป็นเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชน
แต่ไม่ทำค่ะ
เพราะ สิ่งที่ถามก็คือว่าคุณซื้อเครื่องดักฟังมาเนี่ยคุณคือซื้อเครื่องดักฟังมาเพื่อจะดักฟังอะไรคะ ว่าจะดักฟังใครคะ
ดักฟังใคร ต้องถามว่าดักฟังใคร
คุณดักฟังใครคะ
ถ้ากรณีที่พูดภาคใต้ว่าอาจจะแบบกลุ่มก่อความไม่สงบอะไรเงี้ยนะอาจจะพอฟังขึ้นนิดหน่อย
เรื่องความมั่นคงเลยอาจจะฟังขึ้นบ้าง
แต่ว่าอยู่ๆคุณแบบเกลียดหน้า
แต่ถ้าคุณมาดักฟังประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณเนี่ยคุณทำไม่ได้เพราะมันนี่มันเรื่องขัดกับสิทธิส่วนบุคคลเป็น
ใช่ สิทธิส่วนบุคคล
right privacy จริงๆเลยแล้วถ้าคุณทำแล้วก็ประชาชนจับได้เนี่ยเราควรจะดำเนินคดีกับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐพวกนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วควรจะดำเนินคดีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาด้วยซ้ำอย่างในกรณีของสหรัฐ
นิกสัน
อเมริกาก็เคยเกิดขึ้นใช่ไหมในกรณีของวอเตอร์เกตอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้พรรครีพับลิกันเนี่ยก็ไปแอบดักฟัง
ค่ะ
นะเรื่องราวของพรรคเดโมแครตอะไรแบบนี้ซึ่งก็มีเป็นกรณีที่ทำให้ท่านประธานาธิบดีนิกสันต้องลาออก
ค่ะ ค่ะ
จากตำแหน่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าคุณซื้อเครื่องนี้มาทำไมไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจหรือทหารก็แล้วแต่แล้วคุณเอามาดักฟังใคร
ใช่ค่ะ ถ้าจะดักฟังจริงก็อาจจะให้ไปเปิดแถวเรือนให้เรือนจำเขามีนะคะที่เขาแบบนักโทษเขาติดต่อเรื่องยาเสพติดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อันนี้น่าสนใจเพราะจะได้ไอตัวเจ้าพ่อจริงๆอะแน่นอนแต่ว่ากรณีอื่นๆเนี่ยค่ะว่าชีวิตประจำวันชีวิตปกติสุขของประชาชนน่ะที่คุณ
อ่าฮะ
กาหัวเขาว่าไอ้นี่เป็นตัวที่แบบ ขยะเนี่ยนะคะที่คุณมองว่าเขาเป็นขยะมนุษย์เนี่ยแล้วคุณไปกาหัวแล้วคุณก็คอยดูว่าเขาจะเคลื่อนไหวยังไงอันนี้มันถูกต้องแค่ไหนอ่ะเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณมองฝ่ายเดียว
อ่าฮะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ประเด็นไม่ใช่เรื่องว่าตำรวจกับทหารตีกันประเด็นว่าคุณเอาไอ้เครื่องดักฟังเนี่ยมาดักฟังใคร แล้วกสทชเนี่ยอนุมัติได้ยังไงที่จะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีเครื่องดักฟังประเภทนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมา
ค่ะ
ในการที่จะตั้งคำถามแล้วก็เอา
ค่ะ
ความลับในเรื่องนี้ออกมาให้ได้ว่าคุณทำเพื่ออะไรนะคะอันนี้คือประเด็นที่จะต้อง
ค่ะ คือตอนนี้กสทช.เขาก็มีการพูดถึงกสทช.นะคะอย่างที่พี่แมวบอกว่า
อ่าฮะ
จริงๆแล้วในเรื่องการซื้อเครื่องมือเหล่านี้เนี่ย ก็มีการทำกันไว้ทำกันหลายหลายหน่วยแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ขออนุญาตไปที่กสทช.แต่ว่าอาศัยช่องว่างทางกฎหมายค่ะแจ้งเป็นเท็จให้กสทช.เข้าใจคือจริงๆปกป้องกสทช.เลยนะว่าเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์การสื่อสารปกตินะคะ คือที่อย่างนี้ทำไมกสทช.เชื่อล่ะ ที่อย่างอื่นที่เขาบอกเขาออกรายการเขาก็ไม่ได้ไปปลุกปั่นใครเพียงแต่เขาให้ความจริงเขามาพูดถึงความจริงนี่กสทช.ไม่เชื่อแต่แบบนี้เชื่อโดยที่จะละเมิดสิทธิประชาชนนี่เชื่อ แล้วเขาก็เลยมีกันหลายหน่วยงานค่ะแต่ว่าที่จริงๆก็คือจะจัดการ DSI เพราะในช่วงเขาบอกในรัฐบาลชุดที่แล้ว เพราะเขาจะจัดการว่า DSI เนี่ยจัดการคุณธาริศไงคะก็ต้องจัดการ
อ่าฮะ
DSI ด้วย
อ่าฮะ
นี่คือหลายสิ่งหลายอย่างคือประเทศไทยนี่ตอนนี้มันบอกไม่ถูกเลย
เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วไงเพราะว่าที่มันมีการแบบตบตีกันทะเลาะกันนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยมันมีการซื้อเครื่องดักฟัง
ค่ะ จะได้รู้ความจริง หรือตอนนี้ทหารกลัวว่าตำรวจจะไปดักฟังเบอร์ของทหาร
แล้ว ไม่ทราบอ่ะเพราะว่าก็นี่ไงที่ว่ามันมีเรื่องที่ว่าอะไรล่ะไม่อะไรนะไม่ไว้วางใจซึ่งกันหรือเปล่า
ค่ะ คือเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไงไอ้มาตรา
ไว้วางใจซึ่งกันหรือเปล่า
44 ที่อยู่ให้สิทธิทหารเข้ามาเป็นเจ้าพนักงานเหมือนตำรวจเลยจะทำอะไรคือบุกเข้าไปได้ทุกที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
โดยที่ไม่ต้องมีหมายทั้งสิ้น
อ่าฮะ
อยากจะค้นใครสงสัยอะไรใครมโนอะไรใครว่าไม่ดีปั๊บเข้าได้หมดหรือเปล่านะคะนี้เราไม่ได้มาว่าเรากำลังพูดถึงในเรื่องของสิทธิในการคุ้มครอง
อ่าฮะ
privacy ของประชาชนเนี่ยมันหายไปแต่คราวนี้มันเป็นโชคดีหรือไงนะคะว่ามันมาเปิดในเรื่องว่าทหารเข้าไปบุกตำรวจ ซึ่งไอเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นดวงของประเทศชาติว่าประชาชนจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีเครื่องแบบนี้จริงๆนะแล้วก็ขายกันมาไม่รู้จักกี่เครื่องแล้วและนี่ก็เป็นเครื่องที่เท่าไหร่แหละแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะตำรวจเนาะกลายเป็นว่าตอนนี้ทหารเนี่ยมีกันหมด
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
โดยเฉพาะคนที่ดูแลเรื่องความมั่นคงเนี่ยนะคะมีกันหมดทุกคนเพราะว่าแล้วก็มามองว่าจะกวาดขยะเนี่ยคนอีกเอ๊ะมันชักยังไงยังไงนะ
ไม่เพราะฉะนั้นพวกเราก็สามารถจะมีกันคนละเครื่อง
เขากับเรากับประชาชนเขาไม่ยอมค่ะ
แล้วจะไป ไม่ได้สิเราก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีสิทธิสิในเมื่อคุณจะมาดักฟังเราเราก็ดักฟังคุณ
ฉันก็ฟังคุณมั่ง
เออฟังกันไปฟังกันมา
ค่ะ
วันวันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
เหมือนเล่นไลน์ค่ะตื่นมาเล่นไลน์ปุ๊บพอก่อนนอนก็เล่นไลน์ก่อน
<laughs> คุณดักฟังฉันฉันก็ดักฟังคุณเลยแล้วก็มีเมค
มันจะได้ข้อมูลเท่ากัน
แล้วก็มีเมคเรื่องอะไรของเรามาให้มันดักฟังไปให้มันขำๆไป
ค่ะ ที่พี่แมวพูดตรงนี้ดีเลยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยมันมี ไม่รู้จะเป็นรูปแบบการทำงานอะไรแบบใหม่นะคะ
อ่าฮะ
จริงก็บอกไม่รู้นะคะก็มันจะอยู่ในไลน์ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งเวลาพี่น้องอ่านไลน์เนี่ยเจนตุ้มขอบอกนะคะว่าอย่าเชื่อ 100% บางทีข้อมูลที่ส่งมาเตือนเราต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นการกุขึ้นมา
อ่าฮะ
เป็นการทำให้หนึ่งเรากลัวนะคะกลัวจนไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอะไรเลยสักอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้คนเขียนเนี่ยอย่าเข้าใจว่าเป็นพวกที่หวังดีกับเรา
อ่าฮะ
มันมีทั้งหวังดีแล้วก็ไอ้หวังร้ายหวังดีประสงค์ร้ายเยอะนะคะตอนนี้มาใหม่พี่แมวสืบเนื่องจากเรื่องกวาดขยะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาบอกตอนนี้เนี่ยก็มีนโยบายใหม่มาแล้วนะรูปแบบของเขาใหม่เลยว่าเขาจะมา แบบ จัดการคนที่เขาคิดว่าเป็นขยะนะคะแล้วบุกเข้าไปเสร็จจะพยายามวิสามัญไปเลย
โอ้พระเจ้า
เพราะฉะนั้นให้ประชาชนเนี่ยเตรียมระวังนะคะคนที่เป็นแบบแกนหลักๆทั้งหลายให้เตรียมระวังตัวเพราะมันจะไม่มีอย่างอื่นเพราะใช้มาตรา
อ่าฮะ
44 นี่มันได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็บอกเราต่อสู้นะคะต่อสู้ปั๊บคือตายวิสามัญเพราะมี เขาก็จะพ้นผิดด้วยเพราะว่าการวิสามัญหมายถึงในของตำรวจหรือว่าทหารที่ทำอยู่ปัจจุบันนะคะคือว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องปกป้องชีวิตเขา
อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการตายที่เกิดขึ้นเขาทำตามหน้าที่เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
ทำตามหน้าที่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไปทั่วนะคะในไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็มีก็อย่าบอกพี่น้องว่า ก็สำหรับคนที่เขียนอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามัน 100% จริงหรือเปล่า แต่เราก็คืออย่าไปว่า หลงระเริงว่าเฮ้ยไม่มีใครมาจัดการเราโอกาสเกิดมันมีแต่มันต่ำมากนะคะเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและต่อตัวผู้นำที่เป็นคนสั่งนั่นแหละ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอในประเทศไทย ก็ให้ทุกคนระวังตัวนะคะว่าจะอะไรก็ตามระวังตัวไว้ก่อนจะไปไหนต่อไหนต้องดูสังเกตทุกอย่างนะคะว่าเราปลอดภัยจริงหรือเปล่าแล้วไปไหนก็ต้องบอกคนใกล้ชิดให้รู้ว่าเราไปอยู่ที่ไหน
<laughs> อ่าฮะ
วันก่อนค่ะพี่แมวต้องรู้นะคะตอนนี้ก็แบบตุ้มก็จะเหนื่อยมากทำงานบ้านเยอะใช่ไหมคะงานบ้านก็อยู่ข้างล่าง
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็น จัดการหมามีอยู่ทั้งหมดนะคะ3ตัวมีไก่ประมาณ5ตัวนะคะมันมีกรงไก่กรงหมาต้องทำความสะอาดตลอดเวลาข้างล่างบ้านอีกเยอะแยะเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณพ่อคุณแม่ตุ้มโทรหาพี่แมว
ว่า
โทรศัพท์ตุ้มไว้ข้างบนเพราะตุ้มเสียบปลั๊กไว้ชาร์จแบตตุ้มก็ไม่รับโทรศัพท์พ่อแม่ก็เป็นกังวลมาก
อ่าฮะ
ส่งมาในไลน์ครอบครัวค่ะว่าใครรู้บ้างว่าพี่ตุ้มอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะทำไมพี่ตุ้มไม่รับโทรศัพท์ แล้วตุ้มก็ทำงานอยู่เรื่อยๆตอนประมาณสักสายๆนะคะปรากฏมีติ้งต่องหน้าบ้านตุ้มก็เดินออกไปดูน้องชายค่ะ
อ่า
<laughs> น้องชายตุ้มนะคะคุณประพัฒน์มากดออด อยู่บ้านไม่มารับโทรศัพท์พ่อพ่อเป็นห่วงมากเลยนึกว่าถูกอุ้มไปไหนบอกโธ่เฮ้ยทำงานบ้านอยู่เนี่ยค่ะคือความกังวลนี่คือสิ่งที่เกิดไงเพราะอะไรก็ตามนะคะมันมีข่าวแบบเนี้ย
<laughs> อือฮึ
แต่ว่าอาจารย์นุ่มที่พูดคือว่าไม่ใช่ว่าให้เราไม่เชื่อ 100%
อ่าฮะ
คือเราก็ต้องระวังตัวเพราะว่าไอ้การดักฟังอะไรต่างๆในโทรศัพท์แปลกมากพี่แมวเวลาเราโทรค่ะมันจะมีเสียงแบบเหมือนแก๊ก มันจะเป็นแบบสัญญาณจะเบาลง
อือฮึ
เรารู้ได้เลยเพราะว่าคนที่เขาเป็นตำรวจเขาก็พูดให้ฟังว่าอันนี้มันแปลว่ามีการดักฟัง
อ่าฮะ
ของตุ้มเนี่ยโดนนะคะเพราะฉะนั้นตุ้มบอกไม่ต้องมาคุยอะไรเลยใช้ไลน์ดีที่สุดเพราะใครอ่านไลน์เราไม่ได้
อ่าฮะ
ค่ะตุ้มก็โดนอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็เสียสัญญาณหลุดค่ะ
อ๋อ
หลุดไปเลยแต่ตุ้มก็จะพูดเรื่องบ้าๆบอๆนะคะถ้าพูดโทรศัพท์เนี่ยตุ้มพูดบ้าๆบอๆตลอดก็
<laughs>
ถ้ามีคนดักฟังอยู่นะคะก็ฟังไว้สนุกๆนะเพราะฉันจะไม่พูดโทรศัพท์ฉันจะไม่อยากอะไรมากมายทางโทรศัพท์เพราะฉันก็รู้ว่าคุณมีเครื่องดักฟังมานานแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะเพราะไอ้ฝ่ายเฉลี่ยพี่แมวมันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้สั่งหรอก
ใช
แต่ก็ช่วย่ไม่ได้นะเพราะว่าท่านหัวหน้าก็บอกว่าผมสั่งเองทุกเรื่อง
อ่าฮะ
เราก็เลยเกิดความสับสนนะบางทีก็จะพยายามเข้าข้างหัวหน้าแล้วหัวหน้าคงไม่รู้บ้างเพราะดูหน้าตาก็ตลกอย่างเดียวอะนะคงไม่ได้มีความเจตนาจะทำอะไรมากมายหรอกแต่ว่าสิ่งที่บรรดาเฉลี่ยต่างๆทำเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะโยนมากลับมาที่หัวหน้านั่นแหละ ก็ระวังค่ะแต่อย่าเชื่อทั้งหมดเพราะนั้นก็กลับมา privacy ของเราเนี่ยมันต้องมี ทุกคนนะคะมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะมีเรื่องส่วนตัวของตัวเองอ่ะฉันอยากจะคุยจู๋จีกับใครบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันทำไมต้องมาดักฟังฉันและดักฟังไม่พอเผลอๆค่ะทำประวัติเลยเฮ้ยอีนี่มันมีส่วนตัวคนนี้นะมันอย่างนั้นอย่างนี้
<laughs> มีกิ๊กกับคนนี้ยังมีแก๊กกับคนนั้นอีก
มีกิ๊กนะเดี๋ยวคอยดูติดตามไอ้คนนี้สิเดี๋ยวเกิดมีเงินโอนเข้ามาไอ้นี่มันให้หรือใครมันให้กันอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
<laughs> มันก็คงจะมา
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนนะ
มันก็คงเอามาดักฟังไอ้เรื่องคดีเลยนะยูฟันในพวกนั้นมั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมว่าใครจะแบบเป็นแบบเครือข่ายโยงใยกับใครความจริงแล้วไอ้กรณีของไอ้แชร์ลูกโซ่อะไรเนี่ยมันมีบริษัทตั้งหลายบริษัทเยอะแยะมากมายก็ไปตามสิ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ไปเอาออกมาให้หมดเลยเพราะมันจะมีคนประเภทที่แบบเป็นพวกแมงเม่าเนี่ย ที่เข้าไปด้วยความโลภเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ความจริงมันก็รู้อยู่แล้วนะว่าไอ้กรณีของแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่จะได้ประโยชน์
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันมีคนบางคนไงตุ้มอย่างเพื่อนพี่เนี่ยอยู่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยจบบัญชีด้วยนะเป็นแบบผู้จัดการธนาคารเลยนะอะไรต่างๆนะโอ้ยเนี่ยก็แบบไปเล่นเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยพอเกษียณมาแล้วก็ไปเล่นแชร์ลูกโซ่อะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ที่มันขำมากก็คือว่า ไอ้กรณีสามเดือนแรกเนี่ย เขาก็จะให้ดอกเบี้ย
ทุกอย่างจะดีหมด
ให้ทองสลึงหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเวลาที่ไปประชุมก็จะมีปลาทับทิมทอด นะแล้วก็ห่อกลับบ้านอะไรเงี้ยห่อกลับบ้านอะไรเงี้ย3
<laughs> อาหารกินอย่างดี
เดือน เทคเอาแวบ
<laughs> เช็คกับแวบ
หาย
<laughs>
แชร์หายแล้วก็มาร้องห่มร้องไห้เพราะเสียเงินไปแบบเป็นแสน
ฮะ
เป็นแสนเนี่ยได้สร้อยมาเส้นหนึ่ง
กับปลาทับทิม
ได้ดอกเบี้ยมา 3-4 พันปลาทับทิมสองตัว <laughs> ปลาทับทิมสามตัวนี่คิดดูสิ
มันสามตัวสามตัว ใช่ค่ะ
เป็นเพราะไอ้ความงกน่ะแล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีแชร์อะไรว่าแชร์
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิแชร์หาเหวอะไรพวกเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
มันใช่ชะม้อยตอนนั้นไงคะ
แต่บางคนคิดว่าถ้าตัวเองเข้าไปก่อนเนี่ย
อาจจะดี
จะมีประโยชน์มีทางที่จะได้ไง
เข้าไปก่อนแล้วเอากำไรซะก่อนถึงจะเป็นไรก็ไม่เป็นไรใช่
เข้าไปก่อนแล้วไปลากคนอื่นเข้ามาไง เข้าไปก่อนแล้วเป็นลากคนหนึ่งมา10 คน10 คน 10คนไอ้พวกนี้ก็เป็นเหยื่อ
ก็ตัวเองก็จะได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็จะเหยียบไอ้คนพวกนี้ไปเพราะว่าไอ้เงินที่ตัวเองได้คือเงินจากไอ้คนที่เข้ามาใหม่นั่นเอง
ใช่
ตัวเองก็จะรวยแล้วก็จะหลุดพ้นไปปรากฏไปไม่รอดหรอกเพราะมันแค่3 เดือนมันไปแล้วอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไม่ทันเลยยังไม่ทันที่จะจิกหัวเพื่อนมาครบ10 คนเลยมันก็ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เหลือแต่แบบ
ค่ะ
รสชาติของปลา
ปลาทับทิมทอด
ปลาทับทิมทอดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่รู้ยังอร่อยอยู่ป่ะตอนนี้อาจจะเกรดปลาทับทิมไปเลยก็ได้นะคะ
โอ้ ใช่แล้วพี่ก็ไปบอกเพื่อนพี่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมบอกขอร้องเลยนะอย่าให้คนมันมาจัดฟังก์ชันพวกนี้
อืม
เพราะว่ามันเห็นอยู่ชัดๆเลยมันหลอกลวงประชาชนนะอยู่ได้เงินนิดๆหน่อยในการที่จะได้แบบไอ้ค่าจัดฟังก์ชันจัดอีเวนต์เนี่ยแต่มันคนเยอะมากที่
มันหลอกลวง ใช่ ค่ะ
suffer ตรงนี้เพราะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา
เท่ากับเราทำบาปเลยนะคะ
ใช่เป็นการทำบาปจริงๆ
สนับสนุนไอ้คนไม่ดีอ่ะ
ใช่สนับสนุนคนไม่ดีแล้วมันก็มีคนโง่แล้วงกอ่ะ
ค่ะ
คนโง่แล้วงกเราก็ไม่ได้ทำยังไงนะ
บาง บางทีมันก็ไม่ได้งกอะค่ะคือมันอยากแต่ว่าเพราะมันไม่มีไงคะมันก็อยากจะต่อยอดพอเห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้าง
ใช่แต่นี้มันแบบได้เงินฟรีๆได้เงินมาง่ายๆโดยไม่ต้องทำอะไรมันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรที่เป็นแบบอะไรนะ
ค่ะ ของฟรีไม่มีในโลกนี้เอางี้
มีแต่ ยกเว้นอากาศที่เราหายใจนี่ยังฟรีอยู่
ใช่ อากาศหายใจของฟรีนะคะ
อีกหน่อยอาจจะต้องเสียค่าหายใจก็ได้
น้ำยังต้องเสียนะในน้ำประเทศไทยยังดีนะคะเรายังไม่เสียค่าบำบัดน้ำเสียนะคือทุกคนที่ใช้น้ำต้องไปค่าน้ำต้องแพงจริงต้องแพงกว่าไฟนะเพราะมันต้องกลับไปบำบัดแล้วกลับมาใช้ใหม่ทีนี้ประเทศไทยยังไม่มีถ้าสหรัฐอเมริกาเขามี
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ใช่ ไม่คือมัน
ค่าน้ำแพงกว่าค่าไฟ
ที่ยุโรปเนี่ยยิ่งหนักเลยช่วงประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะอันนี้ก็มาเล่าแบบเล่าเรื่องจริงคือที่อาจารย์แมวก็ไม่ใช่แบบมีความรู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พี่ก็ไปพักอยู่บ้านเพื่อนที่เยอรมันอ่ะนะแล้วก็
ค่ะ
ปรากฏว่า เราเขาก็บอกว่า ก็กินอะไรต่ออะไรอาหารเช้าเลยเขาบอกไม่ต้องล้างชามนะไม่ต้องทำนู่นทำนี่นะเราก็รู้สึกโอ้เขาคงเกรงใจเราเขาไม่อยากให้เราล้างชามนู่นนี่เนี่ยล้างสิฮะล้าง เสร็จแล้วสามีเขาก็กลับมาวันแรกเขาไม่ได้ว่าอะไรวันที่สองทิปปี้ก็เอาอีกล้างชามทำนู่นทำนี่
อ๋อพี่แม่ชื่อทิปปี้เหรอฮะเอ้ย
ทิปปี้ทิปเสร็จแล้วก็เป็นทิปปี้ทิปปี้คนู
ฮะ ค่ะ
เอาเองทำนู่นทำนี่ เขาก็เลยบอกว่า ไอ้ค่าทรีตน้ำเสียเนี่ยมันแพงกว่าค่าน้ำเพราะฉะนั้นเวลาจะล้างชามเนี่ยเขาต้องรวมกันครั้งเดียวแล้วก็ใส่เครื่อง
ใช่ค่ะ ทีเดียวเลยใส่เครื่องอย่างเดียว
ล้างชามทีเดียวไม่ใช่มาล้างกระปิบกระปอยทีละ
เราก็อุตส่าห์กลัวเปลืองไฟจะล้างให้ด้วยมือ
ไม่ใช่กลัวเพิงไฟหรอกเราก็คิดว่าโอ๊ยเราก็อยากจะ clean up ให้เราก็ไม่อยู่ใช่ไหมแบบ พ่อแม่เราก็สอนมาว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ปั้นบัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
เลี้ยปั้นวัวปั้นควายให้เราปรากฏเปล่าเลยผิดหมดเลยผิดหมดเลยหลักเนี้ยไปใช้กับยุโรปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ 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 พี่แมวนอกจากเรื่องนี้แล้วมันจะมีเรื่องของการดักฟังนะคะพี่แมวมีประเด็นอะไรอีกไหมคะที่จะบอกไปทางทั้งทหารและตำรวจเขาดีกันนะคะเขาเนื้อเดียวกันเขาบอกละ
อ๋อไม่ก็ประเด็นสำคัญที่สุดก็เรื่องนี้แหละเขาจะดีกันหรือเขาจะเลวกันหรือยังไงไม่เกี่ยวกับเราปัญหาคือเขามาดักฟังใคร
ไม่เกี่ยวไม่สน อ่า
ถ้าเขามาดักฟังประชาชนเนี่ยตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วแล้วเราก็ไม่เห็นด้วยแล้วกสทชก็ไม่สามารถอนุญาตให้หน่วยงานใดๆก็ตามที่จะมาดักฟังประชาชนได้ตามอำเภอใจ
ค่ะ
จะมาอ้างเรื่องความมั่นคงอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องไปขออนุญาตต่อศาลก่อนในกรณีคุณจะดักฟังใครเนี่ย
ค่ะใช่ ถูกต้อง
คุณต้องไปขออนุญาตต่อศาลก่อนเหมือนกับว่ากรณีที่คุณจะไปแบบออกหมายจับใครเนี่ยคุณก็ไปขออนุญาตต่อศาลกัน
ขออนุญาตศาลค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ใช้อำนาจตามอำเภอใจอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้มันถูกไม่ถูกต้องอันนี้เรื่องนี้ไม่ถูกต้อง
ค่ะแช่มนะ อยากจับใครอยากบุกบ้านใครก็บุกเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่สิคือตอนนี้มันก็ขำมากคือพี่เห็นกระบวนการที่เขากระทำน่ะไม่ว่าจะกระทำต่อบริษัทยูฟันหรือว่าจะบริษัทอะไรก็ได้อยู่ดีก็เข้าไปบ้านเขาบุกเข้าไปเลยแบบ ค้นนู่นรื้อนี่โดยไม่ต้องมีแสดงหมายเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งมันน่าแปลกใจมากว่าทำไมกฎหมายไทยถึงได้ให้อำนาจถึงขนาดนั้นเลยแบบนี้
ไม่พี่แมวแล้วลื้อเขาอย่างนี้นะคะโดยที่ไม่มีหมายอะไรมาทั้งสิ้นบางทีมันยัดเข้าไปให้เขาไงคะว่าเขามีนู่นมีนี่เข้าไปอีกเสริมเข้าไปอีกคือให้โทษมันหนักขึ้น
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ใช่
เพื่อจะเป็นผลงานหรืออะไรไม่รู้
ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล่าวหาเนี่ยแต่ว่าคือสิ่งที่เราสงสัยก็คือว่าทุกคนเขามีสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็
เราไม่รู้นะเออ
privacy right ในบ้านในที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีก็เดินเข้าไปแห่กันเข้าไปเต็มเลย
ค่ะ ค่ะบุกเข้าไปเลย
ใครมุงก็เข้าไปได้อีก
รองเท้าไม่ได้ถอด
เออ
เข้าไปแบบว่าฉันจะค้นให้มันเละเลยอ่ะ
ค้นแล้วก็แบบกี่คนก็สามารถจะเข้าไปได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมากเลยว่ามันต้องระบุคนสิว่าใครที่สามารถเข้าไปในบ้านเขาได้บ้าง
ค่ะ ประเทศไทยทำได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันมีมารยาทในการเข้าบ้านอย่างไรหรือเปล่าเลยแบบนี้นี่เห็นทำกันแบบตามอำเภอใจเลยแบบเนี้ย
ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีว่าทั้งตำรวจทหารโคกันนะคะมา
อ่ะฮะ
ด้วยกันแต่ว่า
แห่กันมาเลย
ทหารจะมาเยอะหน่อย
อ่ะฮะ
แต่ก็ไม่รู้นะคะเขามาด้วยกันเพื่อจะให้เห็นว่ายังทำงานทั้งคู่แต่จริงๆแล้วตำรวจเขาอึดอัดมากแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าด้วยมาตรา 44 เนี่ยก็ได้ชัดเจนแล้วว่าต้องการให้ทหารมามีอำนาจมากที่สุด ก็เนี่ยค่ะสังคมไทยประเทศที่ทหารคุณจะทำบทบาทหน้าที่ของการเป็นทหารกับมาทำหน้าที่อื่น มันก็เลยเกิดความวุ่นวายไปหมดเลย ก็ถือว่าเป็นโชคนะคะพูดอีกครั้งก็ได้ว่าถือเป็นโชคจริงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีเครื่องดักฟังแบบ สุดยอดแสนจะแบบ จะอยากจะฟังเบอร์ใครก็โทรเข้าไปเบอร์นั้นคือใส่เบอร์เข้าไปแล้วดูได้เลยว่าอีนี่มันโทรถึงใครบ้าง
สามารถจะแทรกเข้าไปได้เลย
หรือใครติดต่อ ค่ะ แอบฟังได้ทุกอย่างทุกเรื่อง แล้วก็สิทธิการจะเป็นความส่วนตัวไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากทำอะไรเพราะคนที่รู้ว่าเขาติดตามอยู่ก็ลง Facebook ไปค่ะเหมือนใครคะพี่แมวรู้ไหมเหมือนนายกทักษิณค่ะท่านลง
<chuckles>
Facebook ไปเลยค่ะว่าเดี๋ยวท่านจะไปเจอลูกหลานท่านสองแฝดนะคะคู่แฝดเนี่ยท่านจะเจอท่านบอกดูรูปตลอดเวลาเนี่ยรู้แล้วว่าคนไหนเป็นคนไหน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดีใจมากท่านจะไปปาฐกถาที่เกาหลีค่ะและลูกเนี่ยจะพาลูกไปเจอ
อืม อืม
ท่านบอกดีใจมากก็อย่างเงี้ยค่ะเพราะท่านคงจะรู้ว่ามีเครื่องดักฟังแบบนี้
อ๋อ
จะได้รู้ไปเลย
คน คนรู้กันเยอะแยะบอกว่าบรรดานักข่าวบางคนก็เจอ
ค่ะ ค่ะ
เจอเครื่องดักฟังเนี่ย
ค่ะ ก็เลยนี่ไงพี่แบบตุ้ม
เวลายกหูมันก็หวึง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 รู้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะมันอย่างนี้ค่ะมันรู้ว่ามีคนฟังเราอยู่
รู้แล้วว่ามีคนฟังเราอยู่เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องใช้หรอกโทรศัพท์เป็นมนุษย์ถ้ำอย่างอาจารย์แมวเนี่ยดีที่สุดเลย
ค่ะ ก็ไม่ถึงบอกว่าถ้าคนยังไงก็
ไม่โทรเข้าไม่โทรออกไม่อะไรทั้งสิ้น
ใส่ Facebook เข้าไปเลยพี่แมวนี่ลำบากนิดค่ะเพราะจันตุ้มพยายามโทรหาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะโทรหาเพื่อมีธุระพูดด้วยว่าจะไปธรรมศาสตร์ไหมจะไปนัดเจอ พี่แมวไม่รับค่ะมารับไอ้วันจะมาอยู่แล้วค่ะจะมาจัดรายการอยู่แล้วค่ะพี่แมวบอกมีเธอมีอะไรเหรอ <laughs> นะคะค่ะ
<laughs> ค่ะเป็นมนุษย์ถ้ำที่แท้จริงเลยค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีของอาจารย์แมวนี่ก็ไม่ได้กลัวนะไอ้เครื่องดักฟังอะไรทั้งสิ้นเพราะอาจารย์แมว
ไม่พี่แมวเกิดมีอะไรเขาจะไปหาพี่แมวตุ้มได้โทรบอกพี่แมวระวังตัวพี่แมวไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ <laughs> อ๋อเรื่องนี้ก็ไม่ต้องมาเล่นแล้วมุกเรื่องนี้ไม่เลิกเล่นได้แล้ว <laughs> ไม่ขำแล้วเป็นมุกที่เราเลิกแป๊กแล้วไม่ขำแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีก็ขอให้ประชาชนตื่นตัวขึ้นมาแล้วต้องต่อสู้ในเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเราทุกคนนะประชาชนทุกคนจะต้องต่อสู้ในเรื่องสิทธิส่วนบุคคลต้องตั้งคำถามว่าคุณซื้อเครื่องดักฟังมาเพื่อฟังใคร
ฟังใคร
เพื่อฟังใคร
คุณฟังใครวัตถุประสงค์อะไรที่จะไปฟังเขาเขาเป็นใครเหรอที่คุณจะต้องฟังเขาขนาดนั้น
ใช่ แล้วคนบางคนที่บอกว่าถ้าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเนี่ยเราก็จะรู้สึกมากรู้สึกสบาย
ไม่ ถ้าขาด
ถ้าขาดเขาเนี่ยเราจะรู้สึกสบายรู้สึกมีอิสระเสรีรู้สึกว่าโลกนี้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้พื้นดินมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นขาดคุณแล้วเราจะรู้สึกสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอทวงสัญญานะคะรถแมพ1
มากเลยค่ะ
ปีนี่ใกล้เต็มจะรถแมพ1 ปีตกลงจะเลื่อนไปอีกนานเท่าไหร่เอาให้มันชัดเจนเลย
อ๋อเขาก็บอกแล้วเขาไม่ได้อยากเลื่อนมีคนไปขอให้เขาเลื่อนเองเพราะฉะนั้นเราต้องถามไอ้คนที่ไปให้เขาเลื่อนเนี่ยว่าคุณทำอะไรกันอยู่มันไม่ใช่เรื่องเขาแล้วตอนนี้เขาเป็นคนดี ใช่ไหมเขาถึงดีจนเขาต้องบอก
เขาอยาก จะทำให้ตามรถแมพจริงๆแต่ไอ้มีไอ้พวกนี้ซึ่งมันเป็นฝ่ายตรงข้ามแท้ๆเลยมันบอกขออยู่ต่
ไปขยันขยอค่ะขยันขยอให้เขาอยู่ต่อไป
อไปไม่ว่าจะเป็นพรรคนู้นพรรคนี้หรือว่านปช.หรือว่ากปปส.ก็บอกให้อยู่ต่อไป
ใช่
ไอ้พระสุเทพนั้นยิ่งหนักค่ะ
อ๋อ
อยู่ไปเลย <laughs> เพราะตัวมันเองคงไม่สึกมาในช่วงนี้เพราะรู้ว่าสึกมาคดีรออยู่ก็เลยยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่
อ่าฮะ
ใช้ผ้าเหลืองไปในทางที่ผิด แล้วก็ไปเป็นคงจะไปรอไปเป็นเจ้าอาวาสมั้งคะที่วัดนั้น
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็สรุปวันนี้ก็คือว่าขาดคุณแล้วเรารู้สึกสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะในวันพรุ่งนี้วันนี้อาจารย์แมวและอาจารย์ตุ้มขอลาพี่น้องไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ